ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง กองบัญชาการกองทัพไทย ขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติชุด สืบสาน รักษา และต่อยอด ตามรอยบาทพระราชา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสนพระราชหฤทัยและให้ความสำคัญกับทรัพยากรด้านป่าไม้เป็นอย่างยิ่งค่ะ จึงทรงมีพระราชดำริโครงการด้านการอนุรักษ์ป่าไม้ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย โดยทรงต้องการให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างพึ่งพากัน รวมทั้งเกิดการพัฒนาและแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อนำระบบนิเวศที่ดีนำประโยชน์สู่ประสบนิกรค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชสวนีให้ทหารช่วยดูแลเรื่องป่าไม้และน้ำ โดยเฉพาะพื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด และป่าเขาใหญ่ โดยได้มีพระราชดำริความว่า ให้ทหารและกรมป่าไม้ รวมทั้งส่วนราชการอื่นๆ ปลูกฝังแนวคิดให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ อยู่ร่วมกับป่าอย่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ภาคตะวันออก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีพื้นที่ดำเนินงานอยู่ในป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ซึ่งเดิมคือป่าพนมสารคาม ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าที่ราบต่ำขนาดใหญ่ผืนเดียวที่ยังคงสภาพเหลืออยู่บริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกของประเทศ มีอาณาเขตครอบคลุมติดต่อกันถึง ห้า จังหวัด ได้แก่ ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง และจันทบุรี พื้นที่ป่าผืนนี้เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และสัตว์ป่านานาพันธุ์ ถือได้ว่าเป็นป่าดิบลุ่มต่ำผืนสุดท้ายของประเทศไทย เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างระบบนิเวศภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อมาป่าพนมสารคาม ที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตถูกบุกรุกทำลาย ทำให้พื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดลดลงอย่างรวดเร็ว สภาพป่าอยู่ในขั้นวิกฤต สัตว์ป่าถูกล่าจนเกือบสูญพันธุ์ สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป เกิดความแห้งแล้งและอุทกภัยอย่างต่อเนื่อง
ด้วยพระบารมีทำให้ป่าไม้ถูกทำลายน้อยลง มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าก่อน นอกจากนั้นพระสงฆ์นิกรของพระองค์มีอาชีพ มีที่ทำกิน นั่นคือได้ทั้งการรักษาป่าและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไปพร้อมๆกันค่ะ
บ้านคีรีเขตพัฒนา หมู่บ้านคชานุรักษ์ จังหวัดสระแก้ว โครงการพัชระสุทธาคชานุรักษ์
เนื่องจากว่าชาวบ้านของเราเนี่ยมีความผูกพันอยู่กับป่า เวลาที่ชาวบ้านของเราออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็รู้จักวิธีการเก็บการรักษาป่าโดยที่เราไม่เข้าไปตัดไม้ทำลายป่าหน้าไฟหรือว่าหน้าแล้งครับถ้าเกิดเกิดประกายไฟหรือเกิดควันไฟที่ไหนเนี่ยชาวบ้านเราจะไปช่วยกันดับปัจจุบันอาชีพที่เราประกอบอาชีพอยู่ในหมู่บ้านนี้เนื่องจากมีช้างป่าเข้ามาก็เป็นการปรับเปลี่ยนมาเปลี่ยนปศุสัตว์ซะส่วนใหญ่
ภารกิจการลาดตระเวน เขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่สองศรีราชา หน่วยพิทักษ์ป่าเขาตะกรุบ หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สกเจ็ดไพจิตร หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบสาม ไม่คุยกัน ไม่เหยียบกิ่งไม้ เป็นสิ่งที่ชุดลาดตระเวนป่าต้องพึงระวัง เพราะถ้าไม่เงียบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลื่อยไม้ของผู้ลักลอบตัดไม้ ที่สำคัญความเงียบยังช่วยทำให้มีโอกาสพบเห็นวัวแดง สัตว์ป่าที่ยังคงอยู่อาศัยในป่าผืนนี้ เพื่อเก็บเป็นข้อมูลเพื่อการอนุรักษ์ต่อไป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระราโชบาย ให้ต่อยอดและดำรงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง และโครงการใดที่ยังไม่สมบูรณ์ ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการจนแล้วเสร็จตามพระราชดำริ
ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โครงการป่ารอยต่อจังหวัดครับประกอบไปด้วยสองเขตรักษาพันธุ์ครับสามอุทยานแห่งชาติครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว
ครับ
อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏอุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้น และอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงครับเนื้อที่โดยรวมครับ หนึ่งล้านสามแสนไร่เศษครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับ
ปัจจุบันอยู่ที่บริเวณ กองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสามศูนย์หกครับ บริเวณนี้ครับ โดยกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสามศูนย์หกครับรับผิดชอบ ป่ารอยต่อจังหวัดครับภารกิจที่ได้รับมอบครับในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าครับ
พารามอเตอร์เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลและพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมาเราใช้อุปกรณ์นี้ ในการปฏิบัติงานด้านยุทธการทำให้เกิดความคล่องตัว สำหรับในโครงการนี้เราใช้อุปกรณ์นี้ทำอะไร เชิญไปชมครับ เป็นไงพี่พร้อมไหมครับ
พร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้วครับผม
ครับวันนี้ภารกิจอะไรครับ
วันนี้จะเข้าไปบินเพื่อตรวจป่าครับผม
อืม
ดูลักลอบการตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ดู
อืม
ช้างป่าด้วยครับผม
ขอให้โชคดีครับพี่วันนี้
ครับ
ครับขอให้ปลอดภัยครับ
พร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ
ครับผมครับ
วันนี้ แม้พื้นที่ป่าจะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องของการตัดไม้หรือการล่าสัตว์มากนัก เพราะมีกำลังทหารพรานและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ลาดตระเวนอยู่ตลอด แต่กลุ่มช้างป่าที่ออกมาหาอาหารกินในหมู่บ้าน ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านพอสมควร ภารกิจในการเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่า จึงเป็นภารกิจหนึ่งโดยเฝ้าตรวจเส้นทางเดินของกลุ่มช้างป่า ก่อนที่จะเข้าไปยังหมู่บ้าน และนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผนป้องกัน ซึ่งได้ทำโครงการคูกั้นช้างขึ้น ในเส้นทางที่ช้างจะเดินเข้าสู่หมู่บ้าน นอกจากงานด้านความมั่นคง การป้องกันและปราบปราม และภารกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่แล้ว หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสาม ยังมีภารกิจด้านการสร้างจิตสำนึกเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่ มีความรู้ความเข้าใจและพร้อมเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้
สลาเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี พระเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ในพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดเนี่ยพอรู้ไหมครับนักเรียนช้างมีจำนวนกี่ตัว สำรวจตั้งแต่ปี หกสองนะครับประมาณสี่ร้อยกว่าตัวนะครับแต่ตอนนี้น่าจะ มีการผสมพันธุ์ขยายพันธุ์น่าจะเยอะเพิ่มขึ้นอีกจำนวนหนึ่ง แหล่งน้ำก็สำคัญนะเกิดจากป่านะครับถ้าไม่มี ต้นไม้ แหล่งน้ำก็ไม่มีนะครับเรา จิตอาสาทุกคนเนี่ยต้องไปปลูกต้นไม้นะครับเพื่อให้ฝนตกตามฤดูกาลนะครับ ไม่ใช่ไปตัดอย่างเดียวนะครับปลูก นะครับอย่าไปทำลายนะครับเอาที่มันจำเป็นที่เราจะใช้ ประโยชน์ของเราบอกผู้ปกครองด้วยนะครับตัดแล้วปลูกเสริม
ขออนุญาตครับคุณครูครับ อยากถามครูว่า ในส่วนของกิจกรรมหน้าเสาธงห้านาทีเนี่ยเด็กๆเขามีความชอบไหมครับที่ที่มีบุคคลภายนอกหรือเป็นเป็นในส่วนของครูทหารพรานเนี่ยเข้ามาเข้ามาอบรม
ในส่วนนี้นะครับเด็กนักเรียนนะครับพอรู้แล้วก็ทราบว่ามีทางพี่ทหารเข้ามาเขาก็จะตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสัมพันธภาพที่ดีนะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจกันนะครับระหว่างทหารแล้วก็โรงเรียน
ครับ หลังจากที่เด็กๆได้มีการทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับเด็กๆได้ทัศนคติหรือได้มี จิตสำนึกอะไรที่ดีขึ้นเกี่ยวกับป่าไม้หรือเปล่าครับ
นักเรียนของเรานะครับได้ พัฒนาในเรื่องของการเห็นคุณค่าของพื้นที่ป่า ซึ่งเขาเองก็ถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ป่าในเขตพื้นที่
ครับ เมื่อกี้กิจกรรมเสาธงห้านาทีน้องๆได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ความรู้ค่ะแบบว่าพี่เขามาให้ความรู้ก็
อืม
อันไหนที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้อะค่ะ
อืมแล้วน้องเดียลูก
ก็แบบ ได้แบบว่าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการแบบปลูกป่าอะไรประมาณนั้นค่ะ
อืม น้องมิ้นล่ะครับ
ก็เหมือนช่วยปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กๆทุกคนรักสิ่งแวดล้อมค่ะ
แต่เมื่อกี้เรื่องป่าไม้เรื่องอะไรนี้ก็สามารถที่จะตอบคำถามครูได้เนาะ
พอได้ค่ะ
พอได้โอ้พอได้เลยเก่งเลยนะลูกเออ
<laughs> ขออนุญาตถามได้ไหมคะ
อ้าวได้สิครับ
คือเสื้อของพี่โน้ตอะค่ะไม่เหมือนกับทหารพรานที่เขามาโรงเรียนอะทำ
อืม อืม
พี่โน้ตเป็นทหารเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เป็นทหารอากาศลูก <laughs> เป็นทหารอากาศ
ได้ขี่เครื่องบินไหมคะ
ได้ขี่ครับ <laughs> ก็ก็มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินบ่อยได้มีโอกาสขึ้นเครื่องบินบ่อยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทหารอากาศนะก็มีส่วนที่จะร่วม
<laughs>
อนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ด้วยเช่นกันเช่นการปลูกป่า ซึ่งกองทัพอากาศเนี่ยเรามีภารกิจในการโปรยเมล็ดพันธุ์พืช โดยใช้เครื่องบินโปรยนะ
เหมือนเหมือนเหมือนทำฝนเทียมเลยใช่ไหมคะ
เหมือนทำฝนเทียมใช่แล้วเครื่องบินที่ที่มาใช้ในการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย ก็เป็นเครื่องบินแบบเดียวกันที่ใช้โปรย ฝนเทียมโปรยเกลือลูก คือเขาจะใช้เครื่องบินที่ใช้ชื่อว่า บี ที หกเจ็ด บี ที หกเจ็ด หรือว่าชื่อชื่อทางการชื่อไทยๆเนี่ยก็คือเครื่องบินลำเลียงแบบสองกหรือบลสองก เขาก็จะมา ดัดแปลงแล้วเวลาไปทำภารกิจฝนเทียมของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็จะมีสารพวกสารเกลืออะไรพวกนี้โปรยผ่านท่อตรงนี้ เออโปรยผ่านท่อมันก็จะดึงพวก
อ๋อ
ความชื้นดึงเมฆอะไรเนี่ยทำให้ก่อตัวเป็นเมฆฝน
อ๋อค่ะ
ทีเนี้ยเออ เราก็มาดัดแปลงเราก็มาดัดแปลงใช้ในการโปรยเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยตกลงมาตามพื้นที่แล้วก็สามารถ มีต้นไม้เติบโตเจริญเติบโตขึ้นได้อืม ทีนี้อยากถาม น้องๆบ้างถามน้องๆบ้างว่า เออ ในการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย ถ้าโปรยโดยใช้เมล็ดเปล่าๆแล้วโปรยลงมา มันจะไม่เจริญเติบโต ใช่ไหม
ค่ะ
หรือเจริญเติบโตน้อยเขามีวิธียังไงที่จะทำให้
ค่ะ
เมล็ดที่โปรยลงมาเนี่ย สามารถเจริญเติบโตเป็นพืชได้มากที่สุด
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ
ทราบไหมลองคิดดู
เฉลยค่ะ
เฉลยก็คือเขาก็จะรับเมล็ดพันธุ์เนี่ยจากกรมป่าไม้มาเนาะกองทัพอากาศจะรับเมล็ดพันธุ์จากกรมป่าไม้มาแล้วก็
ค่ะ
นำมา พอกกับดิน แต่ละเมล็ดเนี่ยจะมาพอกกับดิน แล้วเวลาโปรยก็จะโปรยทั้งทั้งดิน ใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าตกลงดินเนี่ยมันก็สามารถเจริญเติบโตได้เลยแต่ว่าถ้าไปตกตรงอื่นตกบนต้นไม้หรืออะไรเงี้ย มันก็สามารถเจริญเติบโตได้เช่นกัน
อ๋อ
อืม
เพราะว่ามันมีดิน
ใช่มันมีดินอยู่แล้วที่พอกอยู่
โอเคค่ะ
หมู่บ้านป่าไม้บ้านชัยพัฒนา โครงการพัฒนาป่าเขาฉกรรจ์ โนนเสาเอสาม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติให้ดำเนินการอพยพราษฎรที่เข้าไปบุกรุกอาศัยและทำกินในพื้นที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาอ่างลือใน ออกมาอยู่ชายป่า โดยทำหมู่บ้านโครงการป่าไม้เพื่อรองรับการอพยพของราษฎร โดยมีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสาม เป็นหน่วยประสานงานโครงการ และมีผู้แทนส่วนราชการในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง เป็นกรรมการเพื่อรับผิดชอบการดำเนินงาน
สวัสดีครับป้ามุดครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
โอ้โหวันนี้ได้มา เยี่ยมในส่วนของกลุ่มจักสานไม้ไผ่หุ้มเซรามิกของป้ามุดไม่ทราบว่ามีความเป็นมายังไงครับ
ค่ะจริงๆเดิมเดิมนะคะเป็นเป็นหมู่บ้านที่ชุมชนมาอยู่ก็จะเป็นเป็นป่านะคะแล้วก็พอเป็นป่าแล้วเสร็จแล้วมีโครงการพระราชดำริของสมเด็จท่านนะคะก็
ครับ
ก็ให้ให้เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะพอพอจัดสรรโดยเอาคนที่อยู่ในหมู่บ้านชาติภูไทยนะออกมานะคะออกมาอพยพออกมาเพื่อให้มาอยู่ในหมู่บ้านที่ในโครงการของพระองค์ท่านนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อเมื่อมาอยู่แล้วก็ให้ให้หมู่บ้านเนี่ยเป็นล็อกๆเป็นเนื้อที่เพื่อจะได้ทำกินนะคะแล้วก็ โครงการของพระองค์ท่านนะคะคือทำให้ ชุมชนที่โนนเสาเอหนึ่งโนนเสาเอสองโนนเสาเอสามนะคะได้มี ที่ทำกินนะคะ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปตัดไม้ทำลายป่านะคะแล้วก็ได้ออกมาจากป่านะคะก็มาทำวิถี
อืม
ชีวิตทำไร่ทำสวนนะคะอพยพมาก็ทำให้ชุมชนเนี้ยอยู่ดีกินดีนะคะ
รายได้ที่ที่เข้ามากับการกับการที่เราเคยหาของป่าหรือตัดไม้หรืออะไรเงี้ยเพื่อมามาเผาถ่านหรืออะไรเงี้ยครับพอพอมาทำในส่วนของจักสานตรงเนี้ย เราดีขึ้นไหม
ถามว่าวิถีชีวิตของชุมชน ที่ทำจักสานนะคะก็ทำให้ดีชีวิตดีขึ้นมากนะคะก็
ครับ
หนึ่งได้มีงานทำสองได้ช่วยเหลือครอบครัวนะคะแล้วก็ได้มีอาชีพในในหลังช่วงเก็บเกี่ยวนะคะก็คือทำไร่ทำสวนเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรแล้วก็มีอาชีพนี้เข้ามาเป็นรายได้เสริม
อืม อืมเอ่ออยากให้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อโครงการนี้ครับ
ค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อโครงการนี้ค่ะประมุตมีความรู้สึกภาคภูมิใจและก็ดีใจนะคะคือคือโครงการนี้ทำให้ชุมชนกับป่านี้อยู่ด้วยกันได้นะคะแล้วก็ ทำให้วิถีชุมชนเนี้ยคือคือช่วยกันอนุรักษ์ป่านะคะแล้วก็ไม่ไปทำลายป่านะคะก็มีมีโครงการเมื่อมีอาชีพมีอะไรนะคะก็ทำให้ชุมชนเนี้ยมีรายได้แล้วเราก็ช่วยกันดูแลรักษาป่านะคะก็อยู่กับกับป่าได้
ด้วยทรงโปรดให้มีการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่า ก็เพื่อที่จะอำนวยประโยชน์สุขต่อประสบนิกรได้อย่างยั่งยืน เพราะปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาสำคัญค่ะ ที่มักจะเกิดขึ้นควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจและความเจริญก้าวหน้าของประเทศ และยังเป็นปัญหาร่วมกันของทุกประเทศในโลกใบนี้อีกด้วยค่ะ
หลังจากที่ ชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าไป บุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อจะมาทำการเกษตร หลังจากนั้นเนี่ยทาง โครงการเนี่ยมี แนวความคิดยังไงหรือว่ามีหลักคิดหลักปฏิบัติยังไงที่ สามารถที่ทำให้บุคคลเหล่านี้ครับชาวบ้านเนี่ยครับเขากลับมาเห็นความสำคัญของป่า
สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือเรื่องว่าชาวบ้านมีความยากจน ทางการแก้ปัญหาก็คือเราได้น้อมนำหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาปรับใช้ในพื้นที่นะครับ ในการส่งเสริมให้ราษฎรนี้ พึ่งพาตัวเอง
อืม
ให้ได้ก่อนแนวทางถัดไปก็คือเรื่องส่งเสริมการปลูกวนเกษตรวนเกษตรคือปลูกพืชป่า
อืม
ผสมกับพืชเกษตร
อ๋อ
พืชเกษตรนี่จะให้ผลผลิตระยะสั้นวนคือป่าไม้ก็ปลูกป่าควบกับเพื่อให้
ครับ
มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจระยะยาวถัดมาก็คือเราสร้าง โครงการป่าชุมชนขึ้น
อืม
แล้วก็สร้างเครือข่ายขยายเครือข่ายป่าชุมชนไปรอบพื้นที่ป่ารอยต่อเลยครับไม่ใช่เฉพาะตรงนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของป่าไม้มาร่วมกับของ
ครับ
หน่วยงานต่างๆในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทางกรมทหารพรานทางของหน่วย ของอุทยาน
มีการบูรณาการกัน
ใช่ครับ
ครับ
ต้องต้องช่วยกันร่วมมือ
ในการดำเนินโครงการตรงนี้ก็ทำให้พื้นที่ป่าเพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อนที่โดนทำลายมาใช่ไหมครับ
วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ชุมชนมีการปรับตัวคือเรื่องเอ่อการนำแนวทางปลูกป่าในใจคนนี้คนก็รู้สึกว่าป่ามี
อืม
ความสำคัญ
แล้วหลักการในการปลูกป่าในใจคนเนี่ย ประสบผลสำฤทธิ์ยังไงบ้างครับ
ทำไงให้เขารู้สึก เอ่อเข้าใจ
ครับ
ก่อนแล้วก็จน จนรู้สึกว่ามันเป็นเป็นความสำคัญเป็นความจำเป็นที่
อืม
จะต้องทำเขาก็จะ แสวงหาวิธีการหรือกระบวนการที่จะ ทำป่าให้มันเกิดขึ้น
สวนป่าบ้านนาอีสาน ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้การปลูกป่าสามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่าง และการปลูกป่าในใจคน ได้ถูกน้อมนำและต่อยอด จนก่อให้เกิดการพัฒนาเพิ่มพูนคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ ในพื้นที่โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าในพื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ภาคตะวันออก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ผลสำเร็จเป็นรูปธรรมแล้ว
ที่ว่ามีไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยครับไอ้ประโยชน์สี่อย่างอย่างแรกคืออะไรครับพี่พี่วันเพ็ญครับ
ค่ะ อย่างอย่างแรกคือให้ปลูกพืชกินหัวพืชชั้นล่างค่ะ
อืม
เราก็เพราะว่าคนอีสานขาดมันขาดกอยไม่ได้ ก็ต้องค่ะต้องปลูกมันไว้ก่อน
อ๋อครับ ครับ
ถ้าหากเรามันแล้งไม่มีอาหารเราก็สามารถขุดมันไปกินแทนข้าวได้ขายได้ซื้อข้าวได้ค่ะ
ขุดมันมาทานได้ครับ อืมประโยชน์ที่สอง
ประโยชน์ที่สองก็คือไม้กินยอดค่ะ
คือ ไม้กินยอด
ไม้ชั้นกลาง
ครับ
ประโยชน์แรกคือไม้กินหัว ประโยชน์ที่สองคือไม้ชั้นกลางแบบนี้ค่ะ
เหมือนผักหวานเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราเราเราเด็ดยอดมามาทำอาหาร
เป็น ผักหวานที่เราค่ะ ผักหวานหรือไม้สมุนไพร
ครับ
ชั้นกลางคือเป็นฝางอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราปลูกป่าเราก็ต้องมีสมุนไพรไว้รักษาตัวเองด้วยที่
อ๋อแสดงว่าประโยชน์ที่สองเนี่ยนอกจาก เก็บยอดมากินก็ก็
ใช่เก็บยอดมากินก็เป็นสมุนไพรหาหาปลูกไม้สมุนไพรด้วย
เป็นสมุนไพรเอาเอามาต้มเอามาอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ตามตาม
ก็จะมีผักหวานผักติ้ว
ยาโบราณใช่ไหมฮะครับ
ใช่
ผักหวานผักติ้ว
แล้วก็มีหวายพวกนี้กินยอด
ครับ
แต่สมุนไพรจะเป็นฝางกินไม้ไม้ที่สามก็คือเป็นไม้ใช้สอยพวกยางนาตะเคียนใบบำเหน็จบำนาญยามแก่ยามเฒ่า
ครับ
เพราะว่าไม้ยกหนึ่งเดี๋ยวนี้มันก็แพง
อืม
เราไว้ สิบปียี่สิบปีข้างหน้าก็สามารถมาแปรรูปทำบ้านหรือเข้าโรงเลื่อยเพื่อจะแปลเป็นสินทรัพย์เอาเงินมาใช้ได้
ครับ
ประโยชน์ที่สี่ก็
ท้าย
ประโยชน์ที่สี่ก็คือให้ธรรมชาติ ได้อากาศ ถ้าเรามาป่าบ่อยๆ
อืม
โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มีคือไม่มีสารพิษไม่มีอะไรได้ธรรมชาติ
ครับ
เป็น
อืม
ผึ้งเป็นนกเป็นอะไรเป็นนกเป็นหนูก็จะมาโดยคือประโยชน์ที่สี่แล้วได้ได้ธรรมชาติได้โอโซนแหล่งอาหารด้วย
ครับ แหล่งอาหาร โอโซน ผู้ใหญ่ทูนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านในสารครับหมู่สิบหก
อืม
ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเทราครับ
ทำไมหมู่บ้านนี้ถึงถึงชื่อว่านาอีสานครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนอีสานนะครับคนอีสานอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แล้วในส่วนของลูกบ้านเนี่ยครับมีการใช้ชีวิต ร่วมกับป่ายังไงบ้างครับ
มีการใช้ชีวิตบำรุงชีวิตกับป่านี่ถือว่า อยู่ด้วยกันมาตลอด เพราะว่าคนอาศัยป่าป่าก็อาศัยคนเหมือนกันเมื่อ ป่าเราสมบูรณ์เราก็สามารถหน้านี้ก็จะ ไปหาเก็บเมล็ดพันธุ์
ครับ
มาเตรียมไว้คือวันสำคัญ
อืม
ก็จะนำต้นไม้ที่พ่อกล้าได้นี่ก็นำไปปลูกไม่ว่าจะเป็นป่าชุมชนหรือว่าทางการที่มีการปลูกต้นไม้ประจำวันสำคัญ
ครับ
ของไม่ว่าจะเป็นวันแม่
อืม
วันพ่อ
อืม
อย่างที่ปลูกป่าชุมชนที่ผ่านมา สิบสอง สิงหาส่วนใหญ่แล้วคือเราจะไม่ได้ซื้อต้นไม้ก็ชาวบ้านคือออกกันคนละเป็นร้อยนะครับร้อยขึ้นนะครับ
อืม อืม
อนาคตข้างหน้าก็จะมีการปลูกไม้อย่างนี้ไปเรื่อย
อืม
นะครับหมู่บ้านในสารต่อไปนี่ไม่มีการตัดไม้ทำลายป่ามีแต่การปลูกเพิ่มเพิ่มอย่างเดียว
ครับ ครับ จะเห็นได้ว่าการดำเนินงานนั้นประสบความสำเร็จ ด้วยการจัดกิจกรรมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน และการฝึกอบรมเสริมสร้างอาชีพราษฎร ซึ่งเป็นอาชีพที่ทำให้พวกเขาสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้โดยการนำความรู้จากป่า มาอบรมมาฝึกฝนให้เขาอยู่กับป่าได้จริงและที่สำคัญ ยังจัดให้มีพื้นที่เป็นธนาคารอาหารของชุมชนให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถที่จะเข้าไปหาของป่าได้อีกด้วยครับ อันนี้อันนี้เห็ดอะไรบ้างครับพี่คำชนครับ
อ๋ออันนี้เห็ดหน้าขาวค่ะ
อืม
นี่บางคนก็จะบอกว่าเห็ดไอ้ถ้าคนอีสานเรียกเห็ดหน้ามุมหน้าเมาอะค่ะ นี่จะ
นี่เนี่ยผม
นี่นี่คือเห็ดโคนค่ะ
อืม
เพราะตรงนี้สังเกตที่มันเกิดเห็ดโคนเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนโคน
อ๋อ
เห็นไหมมันเป็นร่องโคน ตลาดก็โลละสามร้อยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่มันจะใช่ค่ะใช่ใช่
ไหนไหนเห็ดเผาะ นี่เนี่ยเนี่ยเหรอครับ โอ้เหมือนดินเลยนะพี่
ต้องมันเหมือนดินเลย
แล้วอันนี้เหรอครับเห็ดอะไรครับ
นี่ก็เรียกว่าเห็ดหน้าแดงก็ได้
อ๋อก็คือเห็ดน้ำหมาก
น้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากครับอันนี้
เขาอยู่โคน
วันนี้ ซี เอช อี อย่างให้ผมทานครับ
อ๋อมื้อนี้สิแกงเห็ดสู่กินค่ะ เห็ดจากธรรมชาติ เก็บจากสวนสดๆร้อนๆจะไปแกงสู่กินอยู่ค่ะ
โอ้ย
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
ปัจจุบันราษฎรที่ได้อพยพมาจากพื้นที่ป่า รวมทั้งชุมชนที่อยู่อาศัยและทำกินใกล้ชิดกับแนวเขตป่า ล้วนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยได้รับประโยชน์อย่างเหมาะสมจากทรัพยากรธรรมชาติ และไม่หวนกลับไปบุกรุกทำลายป่า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ และด้วยพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด แนวทางการพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขให้กับราษฎร และความมั่นคงของชาติบ้านเมืองสืบไป
พระราชกรณียกิจในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่ต่อเนื่อง สืบมาจำนวนหลากหลายโครงการทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ล้วนเป็นคุณประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ชาติบ้านเมืองและอาณาราษฎร ได้อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ใต้ร่มพระบารมีค่ะ